บทที่ สอง ตราสารตลาดตราสารทุนนะครับ บทบาทและประโยชน์ก็คือว่าให้มุมมองมีอยู่ สอง มุมนะครับ มุมธุรกิจก็คือคนที่ต้องการเงินเนี่ยจะได้ระดมเงินทุน ส่วนนักลงทุนก็คือคนที่ถือตราสารเนี่ยก็ได้ลงทุนบริษัทที่ต้องการโดยตรง พอได้ตราสารมาปุ๊บก็เอามาเพิ่มสภาพคล่องคือเอามาซื้อขายแลกเปลี่ยนได้นั่นคือบทบาทและประโยชน์ เกณฑ์โครงสร้างของตลาดนะครับ ก็จะมีตลาดแรกกับตลาดรองตลาดแรกหรือตลาดมือหนึ่งก็ได้แก่ พี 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 โอ ไอ พี โอ อาร์ โอ ส่วนตลาดรองหรือตลาดมือสองเนี่ยก็คือตลาดที่คนน้อยๆ ซึ่งเรื่องนี้ไม่พูดถึงนะครับ เราจะพูดถึงตลาดที่คนเยอะแยะมากมายก็คือตลาดหลักทรัพย์ ในข้อสอบนะครับจะออกอยู่ สอง อย่างคือตลาดเซ็ตกับใหม่ พูดง่ายๆคือเซ็ตหุ้นใหญ่ใหม่หุ้นเล็ก ต่อไปนี้ให้จำเกณฑ์ดังนี้นะครับ เซ็ตหุ้นใหญ่เกณฑ์ของมันคือ สามร้อย ล้าน หนึ่งพัน คน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ปี ส่วนใหม่คือ ยี่สิบ ล้าน สามร้อย คน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ปี ส่วนที่ให้ท่องคือส่วนที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ถามว่าเกณฑ์การรับบริษัทจดทะเบียนเนี่ยในเซ็ตและใหม่ข้อใดที่เหมือนกันก็คือข้อที่ข้อที่ท่องแปลว่าไม่เหมือนกัน แสดงว่าข้อที่เหมือนกันก็คือส่วนที่ไม่ได้ท่อง เพราะนั้นกรณีนี้เช่น คุณสมบัติผู้สอบบัญชี แล้วก็จำนวนคณะกรรมการตรวจสอบ นี่ทั้งหมดก็คือเรื่องของโครงสร้าง ต่อมาดูฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาเนี่ยคือเรื่องกระบวนการซื้อขายมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะ มาดูอันแรกก่อนเลยคือระบบที่ใช้เนี่ยเป็นระบบคอมพิวเตอร์เป็นระบบประมูลนะครับ เรียกว่า Set Connect เวลาเราจะเปิดบัญชีนะครับ ต้องไปเปิดบัญชีซื้อขายกับโบรกเกอร์ เพราะเราเดินไปซื้อที่ตลาดโดยตรงไม่ได้ต้องซื้อกับโบรกเกอร์ การชำระราคาคือ T บวกสามนะครับจำดีๆนะ T บวกสามนับไม่นับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ นับเฉพาะวันธรรมดา ถ้าโจทย์บอกมาไม่บอกเป็นวันนะครับ บอกวันบอกวันที่มาเฉยๆก็บวก T บวกสามไปธรรมดา แต่ถ้าเกิดโจทย์ให้มาเป็นวันศุกร์ตรงนี้ระวังนิดหนึ่ง วิธีการซื้อขายมี สอง ระบบนะครับ ระบบที่ หนึ่ง เรียกว่าระบบอ้อม ระบบที่ สอง เรียกว่าระบบปีเตอร์หรือ Put to แล้วกัน ผมเรียกว่าอ้อมกับปีเตอร์นะ อ้อมก็คือย่อมาจาก Automatic Order Matching ก็คือจับคู่คำสั่งซื้อขายอัตโนมัติ นิยามของอ้อมตรงนี้ต้องจำให้แม่นนะครับ คือ price and then time price and then time คือราคาแล้วตามด้วยเวลา price and then time ก็คือว่าคนที่อยากจะซื้อเนี่ยให้เสนอราคาซื้อสูงสุดๆ คนที่อยากจะขายให้เสนอราคาขายต่ำสุดๆ ก็จะได้คิวแรกไป ส่วน put to หรือ Peter นั้นเป็นรายใหญ่ตกลงซื้อขายกันในระบบนะครับ ดูรายละเอียดนิดนึงของอ้อมเนี่ย เวลาเจอข้อสอบเราจะเห็นกระดานตารางแบบนี้ ตารางแบบนี้นะครับ มันจะมีอยู่แบ่งซ้ายกับแบ่งขวา แบ่งซ้ายเนี่ยคือ bid bid คือตัวอยากได้นะครับ bid คืออยากซื้อ offer คืออยากขาย volume ก็คือปริมาณหุ้นนะครับ และตรงนี้ก็เป็นชื่อหุ้น bid อยากได้ offer อยากขาย เวลาโจทย์ถามมาว่าถ้าจะซื้อจะซื้อให้ส่งคำสั่ง bid จะขายให้ส่งคำสั่ง offer นี่คือกฎเหล็กนะครับ ซื้อส่งคำสั่ง bid offer ส่งคำสั่งขายส่ง offer นะครับ เวลาส่วนคำถามว่าแล้วจะส่งราคาไหนทำยังไง ถ้าเกิดจะส่งคำสั่งซื้อหรือ bid เนี่ย ถ้าจะซื้อแบบรอคิวให้ส่งแบบนี้นะครับ ส่งตรงที่เห็นวงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อแบบที่ณบัดนี้เลย ให้ไปเสนอซื้อหรือว่า bid ที่ตัวที่คนนี้รออยู่ก็คือที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดห้า งั้นโจทย์จะถามแบบนี้นะครับ ถ้าถามว่าอยากซื้อณทันที มีคำว่าทันที เพราะนั้นถ้าซื้อณทันทีเนี่ย เราต้องใช้ตัว bid ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ กฎเหล็กคือว่า bid คือซื้อ offer คือขาย ส่วนราคาค่อยว่ากัน ถ้าอยากรอคิวอยู่ฝั่งซ้าย ถ้าไม่อยากรอคิวมาดูด้านขวา และนั่นคือทั้งหมดของระบบการซื้อขาย สังเกตดีๆนะครับ หนึ่งหน่วยการซื้อขายมี หนึ่งร้อย หุ้นกู้ แล้วก็กฎเกณฑ์มีอยู่ สอง เรื่องก็คือเรื่องของช่วงราคากับ ceiling และ floor ช่วงราคาเนี่ยนะ ให้จำแบบนี้ครับ เป็นตารางแบบนี้คือ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ถึงเลข สาม หลักเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ราคาของมันเนี่ยนะ ราคาช่วงขั้นบันไดที่มันขึ้นและลงเนี่ย ก็จะเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของตัวเลขนี้ หรือสังเกตง่ายคือเป็นหน่วยสตางค์เหมือนกันเป๊ะเลยนะ สิบ บาทก็เป็น สิบ สตางค์ ยี่สิบห้า บาทเป็น ยี่สิบห้า สตางค์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเลข สาม ตัวขึ้นมาคือ หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย เนี่ย คือขึ้นเกินแบงค์ร้อยเมื่อไหร่ปุ๊บ ตัวเลขที่ใช้ครับจะเป็นครึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือร้อยจะไม่ใช่ หนึ่ง บาท จะเป็น ห้าสิบ สตางค์ สองร้อย หนึ่ง บาท สี่ร้อย สอง บาท แต่สังเกตง่ายคือจำตัวนี้ให้ได้นะครับ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย ถามว่าโจทย์ก็จะถามว่าในช่วงราคาเท่านี้เท่านี้ราคาเท่าไหร่ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าโจทย์ถามว่าราคา ยี่สิบ บาทเป็นเท่าไหร่นั่นคือฐานของมันอยู่ที่ สิบ ก็คือ สิบ สตางค์นั่นเอง Ceiling และ Floor Ceiling และ Floor เป็นยังไง Ceiling และ Floor ก็คือดูว่าวันหนึ่งจะวันต่อมาเนี่ยหุ้นจะขึ้นหรือลงได้ไม่เกิน Ceiling แล้วลงได้ไม่เกิน Floor นะครับ ใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาปิดณวันก่อนหน้า ยกเว้นก็คือซื้อขายในวันแรกของในตลาดเนี่ย อันนี้ก็ยกประโยชน์ให้จำเลย Derivative Warrant ผันผวนมาก แล้วก็หุ้นที่ราคาต่ำกว่าปกติ มาดูคำสั่งซื้อขายนะครับ มีมากมายก่ายกองนะครับ เราเน้นแค่บางตัวนะครับ เอาดูตัวหลักๆเลย เอ ที โอ เอ ที ซี คือคำสั่งที่จับคู่ราคาเปิดราคาปิด ตรงนี้จำไปเลยนะครับ ราคาเปิด at the open เอ ที ซี at the close อีกคำสั่งหนึ่งคือ market order พอมี market order นะครับ ให้นึกถึงสาวไฮโซ นั่นคือสนใจราคาไหม ไม่สนใจราคา นั้นเวลาไปซื้อ ซื้อโดยไม่แคร์ราคาเลย แต่ถ้าเกิดมีของไม่พอ ก็เนื่องจากไฮโซก็จึงไม่รอ ก็จะกลับบ้านไป นั่นคือยกเลิก ส่วน special market หรือ market เนี่ยก็เป็นพี่น้องกับ market นั่นคือไม่สนใจราคาเลย แต่สองคนนี้จะง้อนิดนึงคือมีการตั้งราคารอ ส่วน market to limit นะครับ ตรงนี้ข้อสอบไม่ค่อยออก ส่วน limit order limit market to limit ก็ไม่ออก limit ก็ไม่ออก ไอ โอ ซี นะครับ ออกเยอะมาก ไอ โอ ซี ให้นึกถึงมนุษย์เงินเดือนเป็นมี budget ในใจก็คือมีจำนวนหุ้นมีราคา แต่แต่ถ้าเกิดว่ามีหุ้นมากกว่า แต่ว่าจะราคาไม่ได้เนี่ยก็จะไม่ซื้อเลย ส่วน Fill or Kill นะครับ ให้นึกถึงมนุษย์ป้านั่นคือต้องเป๊ะทั้งจำนวนและราคาถ้าไม่ได้ก็คือกลับบ้าน ส่วน Iceberg นะครับ ชื่อเดิมของมันคือ Publish Volume ก็คือเป็นปริมาณ เป็นปริมาณมากๆเนี่ยอย่างนี้ให้ซื้อขายจำนวนมากๆนะครับ แต่ว่าให้จำนิดนึงว่าแบ่งได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย คำสั่งย่อยนะครับ ไม่ใช่ ห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อย คำสั่งย่อย นี่คือทั้งหมดของคำสั่งซื้อขาย สาม ตัวสรุปมี สาม ตัวที่ต้องจำคือ Market Order เหมือนสาวไฮโซ ไอ โอ ซี เหมือนมนุษย์เงินเดือนมี budget ในใจ ส่วน Fill or Kill เหมือนมนุษย์ป้า คือต้องเป๊ะทั้งสองอย่าง นี่คือทั้งหมดของคำสั่งซื้อขาย ส่วนประเภทกระดานซื้อขายนะครับ ให้จำแบบนี้ก็คือมีทั้งอ้อมแล้วก็ปีเตอร์ ปีเตอร์เนี่ยก็คือใหญ่พิเศษ อ้อมก็คือหลักและย่อย ส่วนอ้อมและปีเตอร์รวมกันก็คือต่างประเทศ ส่วนบัญชีซื้อขายเนี่ยนะมี สอง บัญชีหลักๆ มีบัญชีเงินสดกับบัญชี Margin แต่โจทย์จะชอบถามบัญชี Margin โดยเฉพาะตัวเลข Margin นะครับ ให้จำสามตรงนี้ให้ได้ Margin เริ่มต้นคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเงินเราเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินโบรกอีก ห้าสิบ นั่นคือ Margin เริ่มต้น ส่วนตัวที่สองคือหุ้นอาจจะตกลงมา เราเรียกว่าถ้าตกลงมาต่ำกว่าที่ดำรงไว้ สามสิบห้า เนี่ยโบรกจะเรียกหลักประกันเพิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยลงมาอีกไม่เอาตังมาเติม ก็จะโดนบังคับขายอยู่ที่ ยี่สิบห้า นั่นคือขาดทุนถาวร สรุปมีตัวเลขหลักสามตัวนะครับ มีเริ่มต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดำรงไว้ สามสิบห้า บังคับขาย ยี่สิบห้า โจทย์เคยถามว่า หากมันต่ำกว่า สามสิบห้า ทำไง ให้เอาหลักทรัพย์มาวางเป็นประกันนะครับ ไม่ ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินสดนะครับ เป็นอะไรเทียบเท่าก็ได้ ภายใน ห้า วันทำการให้กลับมาสู่ที่ต้องดำรงไว้นะครับ ไม่ใช่เริ่มต้นนะครับ ให้กลับมาสู่ที่ต้องดำรงไว้หรือ สามสิบห้า หากไม่วางจะไม่ถึงขั้นปิดบัญชีนะครับ ทั้งหมดคือเรื่องของบัญชีซื้อขายโดยเฉพาะ keyword หรือว่าตัวเลขของคำว่า Margin ส่วนการคำนวณการซื้อขายหุ้นนะครับ เทคนิคก็คือว่าให้เราคำนวณหาค่าคอมมิชชั่น ซึ่งโจทย์จะบอกมา ศูนย์จุดสองห้า แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรวมแล้วจะได้ ศูนย์จุดสองหกเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเวลาดูถ้าฝั่งซื้อปุ๊บเราต้องเสียตังค์เพิ่ม ฝั่งขายปุ๊บเราต้องเสียตังค์ เราได้รับเงินน้อยลง เวลาโจทย์ให้สไตล์มาประมาณว่ามีซื้อเช้าซื้อสายขายบ่ายเนี่ย แบบนี้ให้เทคนิคนะครับ ให้คิดประหนึ่งว่า โลกนี้ไม่มีโบรกเกอร์ หลังจากนั้นดูว่าโบรกเกอร์เก็บค่าขนมเราไปเท่าไหร่ หลังจากนั้นดูว่ากำไรเนี่ยเท่าไหร่แล้ว แล้วก็หักด้วยค่าขนมโบรกเกอร์ นั่นโจทย์แบบนี้นะครับ โจทย์ฝั่งนี้จะมีอยู่สองสไตล์นะครับ ผมสรุปไปนะ โจทย์แบบนี้มีสองสไตล์ สไตล์ที่หนึ่งคือ ให้หาซื้อหรือหาขายแบบทีเดียวง่ายๆตรงไปตรงมา ถ้าซื้อนะครับ เราจะเสียตังค์เพิ่ม ถ้าขายเราจะได้ตังค์น้อยลง ส่วนโจทย์อีกประเภทหนึ่งคือซื้อเช้าซื้อสายขายบ่าย ลักษณะนี้ให้คิดเหมือนกับว่าโลก โลกนี้ไม่มีโบรกเกอร์ หลังจากนั้นค่อยคิดโบรกเกอร์ ค่าโบรกเกอร์นะครับ ทีละ step ทีละ step จากนั้นดูว่ากำไรทั้งวันเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็หักค่าโบรกทั้งวันเท่าไหร่ แค่นั้นเองนะครับ นั่นคือสไตล์ของโจทย์ในบทที่สอง มาดูเรื่องดัชนีราคาหุ้น ดัชนีคือเป็นตัวเลขที่เป็นตัวแทนของทั้งตลาด ดัชนีนะครับมีตัวที่ต้องจำให้ได้เลยนะคำพูดตามนี้เป๊ะๆ คือดัชนีถ่วงน้ำหนักด้วยราคาตลาด คือนิเคอิกับดาวโจนส์สองตัวนี้นะครับ ดัชนีถ่วงน้ำหนักด้วยราคาตลาดนิเคอิกับดาวโจนส์ส่วนดัชนีถ่วงน้ำหนักด้วยมูลค่าตลาดหรือ Market Weight เนี่ยเส้นเซ็ตเซ็ตฮั่งเส็งเนี่ยนิวยอร์ก เอส แอนด์ พี พวกนี้ดูผ่านๆพอแต่จำให้ได้คือถ่วงน้ำหนักด้วยราคาตลาดคือนิเคอิกับดาวโจนส์ แล้วก็ต่อมาการดูแลของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยตลาดหลักทรัพย์จะร่วมกับกลตในการดูแลบาปสามประการนะครับ คือ หนึ่ง การปล่อยข่าวลือเป็นเท็จ misstatement สอง การใช้ข้อมูลภายใน Insider แล้วก็การปั่นหุ้นนะครับ Market Manipulation สาม อย่างนี้เป็นความผิดตลาดกับกลตจะร่วมดูร่วมกันดูแล ในการซื้อขายหุ้นจะมีการขึ้นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์มีหลายตัวนะครับ เอามี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี ก็คือไม่ได้ปันผล เอ็กซ์ อาร์ นะครับ เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยตัวนี้ถามบ่อยคือไม่ได้สิทธิ์ในการจองซื้อหุ้นใหม่ มี X อื่นๆนะครับ แต่ไม่สนใจมาดูตัวนี้เลยนะ H คือห้ามซื้อขายไว้ชั่วคราว ส่วน เอส พี แขวนยาวห้ามซื้อขายมากกว่าหนึ่งรอบ ถ้ามีคำว่าฝ่าฝืนข้อบังคับอะไรนั่นคือขึ้น เอส พี นะครับ แขวนยาวมากกว่าหนึ่งรอบ ต่อมาเรื่องที่ถามอีกเรื่องหนึ่งคือ Circuit Breaker ก็คือการปิดการซื้อขายชั่วคราวไม่ได้ปิดถาวรนะครับ ปิดชั่วคราว ปิดชั่วคราวเพราะอะไร เพราะเวลาตลาดมันตกแรงๆ ต้องมีการปิดสวิตช์ชั่วคราว การตกมี สอง step นะครับ step ที่ หนึ่ง ครั้งที่ หนึ่ง เมื่อดัชนีตกลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ จำตัวเลขดีๆนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของวันก่อนหน้า แบบนี้เบรก สามสิบ นาทีให้ไปกินกาแฟ ต่อมาถ้าเกิดว่ามันตกลงมาอีกอีกนะครับ เน้นคำว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สิริรวมแล้วกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ให้เบรกไปกินข้าว หนึ่ง ชั่วโมง ถ้ากินลงนะครับ นั้นหลังจากมีครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง จะไม่มีการเบรกต่อไป นั้นข้อนี้ทั้งหมดนะครับ Circuit Breaker จำคำพูดนี้ดีๆนะครับ ครั้งที่ หนึ่ง ตกลง สิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่ สอง ตกลงอีก สิบ รวมแล้วเป็น ยี่สิบ นั่นคือการปิดการซื้อขายชั่วคราว และทั้งหมดก็คือบทสรุปของบทที่สอง